ได้เวลาพาจิตกลับบ้าน ขอเจริญพร พวกเราทั้งหลายชาว MRP ผู้สนใจใฝ่รู้ ในการเจริญสติ ที่ถูกต้อง ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า วันนี้ พระอาจารย์ อยากจะพาพวกเรามาเรียนรู้ เรื่องราวของการเจริญสติ และหลักของการทำสมาธิ จะได้เปรียบเทียบคำสองคำนี้ได้อย่างถูกต้อง สติเป็นเหตุ สมาธิเป็นผล ถ้าเรามองเข้าไปในทางปฏิบัติ และเราเทียบกับปริยัติหรือทฤษฎีที่พระพุทธเจ้าสอนเราจะเห็นได้ว่า หลักของการ ทำสมาธิที่ถูกต้องนั้น ต้องมาจากหลักของการเจริญสติที่ถูกต้องด้วย สมาธิที่ขาดกำลังของสติหนุน จะเป็นมิจฉาสมาธิได้ง่าย แต่ถ้ามีหลักของสัมมาสติ ในหลักสติปัฏฐานสูตร ถ้าเราทำการเจริญสติ ตามแบบวิชาของพระพุทธเจ้า เราจะได้ สัมมาสมาธิ เพราะฉะนั้นนักปฏิบัติที่ ดี ควรเริ่มต้นการฝึกฝนอบรมตน ด้วยการเจริญสติก่อน แล้วจะได้ สมาธิที่เป็นผลที่ตามมาอย่างถูกต้องเช่นเดียวกัน สติจะทำหน้าที่เตือนจิต ที่เป็นจิตที่ไม่นิ่งนี้ให้กลับมานิ่ง จากจิตที่ชอบอยู่กับเรื่องราวของอดีตและชอบกังวลกับเรื่องของอนาคต ถ้ามีสติคอยเตือนก็จะเป็นจิตที่อยู่กับปัจจุบันได้จริง จิตที่อยู่กับปัจจุบันนี้จะเป็นจิตที่ ได้รับการพัฒนา อย่าง ค่อยเป็นค่อยไป ตราบใดที่สติยังทำงานอยู่ จิตจะมีความตั้งมั่นเป็นสมาธิ แบบสะสม คำว่าสะสมก็คือ เขาสามารถ มีกำลัง มากยิ่งขึ้น และสามารถทนทดสอบได้กับทุกสถานการณ์ที่มีความบีบคั้น และทุกยามที่ถูกความเปลี่ยนแปลงเบียดเบียน การที่จิตมีความตั้งมั่นเราเรียกว่าจิตมีสมาธิ การที่เราเรียกว่าจิตอยู่กับปัจจุบันได้ เราเรียกว่าจิตนั้นมีสติ เมื่อสติมี สมาธิย่อมมี เมื่อสองสิ่งนี้บวกกันรวมกันก็คือสติ บวกกับสมาธิ จะมาเกิดสิ่งหนึ่งที่เราเรียกว่าปัญญา ปัญญาตัวนี้มิใช่ ปัญญาที่เราพูดถึงในทางโลกที่ใช้ในการทำมาหากิน แต่ปัญญานี้เป็นปัญญาที่ทำให้จิตเรา ที่ถูกรวมพลังกันระหว่างสติและสมาธิ เป็นการมองเห็น โลกหรือชีวิต ตามความเป็นจริง เรียกว่าวิปัสสนา หรือการเห็นชีวิต เป็นสภาพที่เป็นธรรมชาติที่มีความเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป และมองเห็นชีวิตเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ตามหลัก ที่เป็นธรรมชาติที่แท้จริง เมื่อจิตนี้มีสติ เมื่อจิตนี้มีสมาธิ และเมื่อจิตนี้มีปัญญา เมื่อสามสิ่งนี้รวมกัน จิตจะเกิดการ เข้าใจชีวิตตามความเป็นจริงมากขึ้น และเมื่อสะสมกำลังของสติสมาธิและปัญญา แบบถูกต้อง และผ่านการพิสูจน์และผ่านกาลเวลาที่เปลี่ยนผ่าน เท่าอายุไขที่เรามีประสบการณ์ของการเกิดมาเป็นมนุษย์ในชาติปัจจุบัน เราจะเห็นพลังของจิต ที่เขามีสติมีสมาธิและปัญญา แล้วเขาเห็นชีวิตตามความเป็นจริงแบบเข้าใจเป็นไปตามครรลองคลองธรรมตามหลักที่พระพุทธองค์สอน เขาจะเริ่มปล่อยวาง การถือมั่น และจะเข้าใจ ชีวิตว่าชีวิตนี้เกิดมามิใช่เพื่อสะสม แต่เป็นชีวิตที่เกิดมาเพื่อเรียนรู้เพื่อการปล่อยวาง และจะเข้าใจหลักของธรรมชาติของการเกิดมาเป็นมนุษย์ว่า มิได้เกิดมาเพื่อแสวงหาความสุข แต่เป็นการเกิดมาเพื่อแสวงหาทางพ้นทุกข์ สุขกับทุกข์เป็นสมมุติบัญญัติ ความสุข ก็อยู่ภายใต้กฎ อนิจจังทุกขังอนัตตา ความทุกข์ก็อยู่ภายใต้กฎอนิจจังทุกขังอนัตตา คือเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรเปลี่ยนแล้วก็ดับไป แล้วก็เวียนวนซ้ำอยู่อย่างนี้ ทุกๆขณะทุกๆเวลาและทุกภพชาติ เมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์เราได้ เรียนรู้ชีวิตตามความเป็นจริง ด้วยหลักของการเป็นผู้มีสติสมาธิและปัญญาแล้ว มนุษย์ผู้นั้นหรืออาจจะเป็นเราผู้หนึ่ง ที่วันหนึ่งรู้แจ้งตามความเป็นจริง แล้วเข้าใจหลักของการเกิดมาเป็นมนุษย์อย่างถูกต้องว่าเราเกิดมาเพื่อ แสวงหาทางพ้นทุกข์ สภาพของสุขกับทุกข์ที่แปรเปลี่ยน ก็อยู่ภายใต้นิยามของคำว่าทุกข์คือ การถูกความเปลี่ยนแปลงเบียดเบียนอยู่ตลอดเวลา เมื่อ สมมุติบัญญัติหรือสภาพความเป็นจริง ที่ถูกความเปลี่ยนแปลงเบียดเบียนอยู่ตลอดเวลาอันเป็นความหมายของคำว่าทุกข์ในทางปัญญา เราก็จะเข้าใจว่าไม่มีสิ่งใดรอดพ้นจากกฎนี้ได้ ก็แปลว่าสภาพทั้งหลาย มีแต่สภาพภายใต้ความหมายของคำว่าทุกข์ทั้งหมด เพราะสรรพสิ่งและสรรพสัตว์ สรรพชีวิตและสรรพวิญญาณ ในโลกและในจักรวาลเล็กสุดหรือใหญ่สุด ในขอบเขตกว้างขวางหรือแคบ ก็จะถูกความเปลี่ยนแปลงเบียดเบียนอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเป็นความหมายของทุกข์ในทางปัญญาดังที่กล่าวไป เมื่อเป็นแบบนี้ก็แปลว่า สภาพความเป็นจริง เราไม่ควรถือมั่นและไม่ควรให้ค่าความหมายของคำว่าทุกข์ในทางลบหรือไม่ควรให้ค่าความหมายของสุขในทางบวก แต่ให้มองเห็นเป็นกลางๆว่านี่คือกฎธรรมชาติเดี๋ยวก็เปลี่ยน เมื่อเป็นแบบนี้ พระอาจารย์อยากให้พวกเรามองเห็นตามความเป็นจริงด้วยกำลังของสติ สมาธิและปัญญาว่า เราเกิดมาเพื่อแสวงหาทางพ้นทุกข์ มิใช่เราเกิดมาเพื่อแสวงหาความสุขอีกต่อไป คำว่าแสวงหาทางพ้นทุกข์คือทำอย่างไรจะให้จิตเราอยู่เหนือ ความเปลี่ยนแปลง และอยู่ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงได้โดยไม่เปื้อน การเจริญสติที่ถูกต้อง การมีสมาธิที่ถูกต้อง และการมีปัญญาที่ถูกต้อง จะทำให้เราเข้าใจคำตอบนี้ และเมื่อจิตเราสามารถอยู่ร่วมกับทุกความเปลี่ยนแปลง และสามารถยกจิต ให้มีระดับที่เหนือกว่าความเปลี่ยนแปลง ก็คือเข้าใจและยอมรับความเปลี่ยนแปลงได้ด้วยตนเองในขณะจิตนั้น นั่นคือเป้าหมายที่เราต้องเรียนรู้และไปให้ถึง เมื่อเราพบ หนทางแห่งความพ้นทุกข์ และเราเดินอยู่บนทางนั้นได้ อย่างงดงาม ก็แปลว่าเราเดิน ตามรอยพระพุทธองค์ไป อย่างมีขั้นมีตอน และพระอาจารย์อยากให้พวกเรารู้ว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถ เข้าใจความหมายของคำว่าทุกข์ ว่าหมายถึงการถูกความเปลี่ยนแปลงเบียดเบียนอยู่ตลอดเวลา แล้วเราสามารถ อยู่ อย่างเข้าใจกับความหมายนี้ แล้วพัฒนาตนเองให้มีสติสมาธิและปัญญา อย่าง สะสม และเข้าใจอย่างถ่องแท้ ตามโลกที่หมุนเปลี่ยนตามวันเวลา ที่หมุนไป หรือตามชีวิตที่เปลี่ยนแปลง และเข้าใจความเปลี่ยนแปลงที่กำลังเบียดเบียนทุกสรรพสิ่งและสรรพสัตว์อยู่นั้น อย่างผู้มีปัญญา มีสมาธิและมีสติ พวกเราจะพบคำตอบและความหมายของการเกิดมาเป็นมนุษย์ การเรียนรู้ โปรแกรมการพาจิตกลับบ้าน หรือการเรียนรู้โปรแกรม MRP หรือการฝึก การเจริญสติตามหลักสติปัฏฐานของพระพุทธองค์จะมีคำตอบทุกอย่างให้กับพวกเรา และพวกเราจะเข้าใจความหมายของการเกิดมาเป็นมนุษย์ ดังที่กล่าวไป วันนี้ได้นำสิ่งนี้มากล่าวให้พวกเราได้รู้เพื่อ เปิด ทาง ร่วมกันเพื่อที่เราจะเดินไปด้วยกันว่าการเรียนรู้ ในการพาจิตกลับบ้าน เพื่อพัฒนาตนเองให้เป็นผู้มีสตินั้นทำอย่างไร วันนี้เป็นวันที่ ถือว่าเป็นการเปิด นิมิตหมายให้กับพวกเราทุกคนผู้สนใจใฝ่รู้ และเข้าใจความหมายของการมีชีวิตว่าเราเกิดมา เพื่อแสวงหาทางพ้นทุกข์เราต้องหาทางนั้นให้เจอ ด้วย การพาจิตกลับบ้าน หรือการเจริญสติที่เรียกว่า MRP พาจิตกลับบ้านตามหลักสติปัฏฐานของพระพุทธองค์ ขอเจริญพร